สวัสดีค่ะ ฉัตรทริกา สุปัญญาค่ะ ชื่อเล่นทิวลิปนะคะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวช่วยเชียร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทิวลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เวลาทิวลิปไปไหน คือในที่ทำงาน ในที่ที่ไปสมัครงานที่ไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกๆคนมองทิวลิปว่าทิวลิปสวย มองทิวลิปว่ามองค่าในสิ่งที่ทิวลิปเป็นนะคะ
อือฮึ
คือบางที่ก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่าหนูเป็น
อือฮึ
ก็ค่ะก็ความสวยมีผลยังไงก็คือคนรอบๆข้างค่ะ คนทั่วไปค่ะ เขาจะมองเราในภาพลักษณ์ที่ดีในสิ่งที่เราทำอะค่ะ มันจะถูกมองให้ดีขึ้น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรให้ลำบากเลยค่ะ
แล้วหนูมีความสวยอยู่แล้วทำไมหนูถึงอยากศัลยกรรมถึงอยาก Reborn กับ เอส เค คะ
คือจริงๆแล้วทุกๆคนมีความฝันนะคะ หนูก็มีความฝัน เมื่อก่อนจะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งแบรนด์แบบเนี้ย
อืมค่ะ
แล้วทุกคนดูทีวี หนูก็ดู แล้วหนูมีความรู้สึกว่า สักวันฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์แบบเนี้ย คลินิกแบบเนี้ย ให้ได้ ฉันอยากอยู่หน้าทีวี ฉันอยากให้คนรู้จักฉัน ฉันอยากให้รู้ว่า ฉันเกิดมาจากที่ไหน ฉันควรจะภูมิใจในสิ่งที่ฉันทำออกไป ฉันอยากเป็นที่รู้จัก และฉันก็อยากให้คนที่ให้โอกาสฉันเป็นที่รู้จักเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมจ๊ะ?